สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NewsHour นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันศุกร์อยู่กับคุณสพนงการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเก๋ครับ
แล้วก็ดิฉันอุศนีเอกอุศนีนะคะ วันนี้ก็วันศุกร์สำราญ ไปตรงไหนรถก็ติดหมดทุกที่
เพราะว่าลองวิเอ็น
เขาพาแม่ไปกินข้าว
คนไปเที่ยวเขาพักพรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้ยังไงไปพรุ่งนี้
ฮะเอา ไปพรุ่งนี้เหรอเอาเขาออกต่างจังหวัดพี่
พรุ่งนี้ไม่วันนี้ อ๋อใช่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 
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์จันทร์อืม
รถ ใช่รถติดมากวันนี้นะ
รถติดมาก อืม
มาไปที่ไหนก็รถติดหมดเลยเพราะว่าทุกคนนี่ยังเป๋าตุงอยู่
ใช่ จริงหรือเปล่า
ถ้าเป๋าไม่ตุงก็ไปเบิกมาจากแบงก์มาสิ
มีตรงไหนให้เบิกก่อน <laughs> มีตรงไหนให้เบิกก่อน
อะ เดี๋ยวนี้เครื่องเอ ที เอ็ม หายากแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องใช้สแกนจ่ายสแกนจ่าย
สแกนสแกนจ่ายนะ
ใช่
หรือว่าเขาใช้เงินให้มันหมดไปเพื่อจะรอรับรัฐบาลใหม่ที่เตรียมจะมาแจก
เอาอะไรมาแจก
ฮะ อ้าว
เขาไม่เอาเงินเขามีเงินมาแจกอีกแล้วก็เงินเราเนี่ยแหละ
ก็ต้องไปเขาไปเปิดไอ้นี่ไง digital wallet รอเลยนะตอนเนี้ย
เงินเรานี่แหละ
เงิน <laughs> เงินเราใช่ไหม
แค่หมื่นเดียวจะไม่มีความหมายเลยหมื่นเดียว
ฮะ ไม่มีความหมายอีกเหรอ
หมื่นเดียววันเดียวก็หมดแล้ว
อุ๊ยแต่ละ
ก็เงินฟรีของฟรีอย่างเงี้ยหมื่นเดียวหมดแล้วครึ่งวันก็หมดแล้ว
พูดเหมือนคนรวยเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่คนรวยคือมันมีมาแล้วมันต้องไป
มาแล้วก็ต้องไป
มาแวะผ่านเที่ยวคราวแล้วไปตามที่มันควรจะไปอะ
เออเออเออ
มีคนมารออยู่เงี้ย
เออนะ
คุณช่วยผ่องถ่ายเงินคุณมาใส่กระเป๋าผมด้วยเงี้ย
เออสุดท้ายก็มาแบบสุดท้ายเดี๋ยวต้องดูนะว่า พอรวมรัฐบาลจัดตั้งได้เสร็จประชานิยมที่โฆษณาไว้จะใช้กันได้ขนาดไหน
มันจะเอาประชานิยมที่ไหนมา
จะเอาตังค์ตรงไหนมาใช้
สามารถประชาชนนิยมรัฐบาลนี้หรือเปล่า
ก็มีนิยมบ้างไม่นิยมบ้าง
ใครจะเป็นนายกยังรู้ไม่รู้เลย
เอาคนนี้เขาฟันออกมาแล้วพี่
ใคร
คุณเศรษฐาไง
โอ้ยข้อมาก็โดนฟัน
อ้าวพี่พี่ยังพี่ยังคิดว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
มาก็โดนฟันเชื่อสิ
เอานี่เขาบอกเขาจบแล้วนะดิวเดิมเนี่ยปิดดิวเรียบร้อยสามร้อยสิบห้า
ฮะ มันต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อ้าวอันนั้นก็เดี๋ยวสรสวโหวตไง
สวเขาไม่ได้กินกินหญ้ากินกล้วยกินอะไรเนี่ยเขาทานอาหารข้าว
นะ ไม่ได้กินกล้วยแน่ๆนะ
ไม่ได้กินกล้วยฮะ
นะ
กินอะไรนะกินกินคำหวานมีบ้างคำหวานนะครับคำป้อยอกินลูกยอ
กินอะไร อ๋อ อ๋อ เออเออเออ
ท่านเป็นผู้มีทรงคุณวุฒิทรงภูมินะ
เออเออเออ
เห็นแก่บ้านเมืองนะ
เออเออ
ต้องให้บ้านเมืองก้าวต่อไปได้นะ
เออเออ
ท่านจงโปรดลงคะแนนให้กับพรรครัฐบาลใหม่ซิดีๆ
เออนะอันนี้ตอนนี้
นะ คือช่วงสองสามวันนี้นะฟังวาทกรรมนักการเมืองเลยนะบอก
อืมเป็นไง
เฮ้ยนี่เรานี่ตื่นเช้ามาต้องเอาต้องเอามือคำหัวว่ามีเขางอกมาหรือเปล่า
ทำไมรัฐบาลพิเศษวาระประชาชนมันเป็นยังไงล่ะ
เขาเห็นว่าเรามีเขาไงถึงพูดมาในภาษานี้บอกว่า
พูดมาเหมือนไม่รู้ทันเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเออนะ
เออเฮ้ยเรามีเขาหรือไงวะเนี่ยเราส่องกระจกมาดูนะ
เออเออเออ
เขายังไม่งอกทำไมเขาพูดอย่างนี้กับเราได้
เออ เออนะ
เออ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้น้องพูดให้ฟัง
เราเราไม่ได้กินหญ้าแล้วกินข้าวผัดข้าวกล้องข้าว
เออ
ขนมปังด้วยนะบางวันเออ
ใช่ใช่ใช่ ทำไมเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เออ
มันมีแต่คำหวานใช่ไหม
มีคำหวานคำ
คำใหญ่คำโตนะ
คือคำก็เรียกว่าทั้งหมดนี่คือคำแหกตา
วาระประชาชนประเทศจะได้สมานฉันท์และเดินหน้าต่อไป
คุณสมานแผลยังถามนี่สมานแผลยัง
เออแผลที่ที่หลังนี่สมานหมดกันหมดหรือยังนะฮะอย่างนี้ใช่ไหม
เออยังยังยังปะโถยังไม่ตกสะเก็ดเลยยังสด
ยังไม่ตกสะเก็ด
เลือดจะไม่หยุดไหลเลยโต
เดี๋ยววันนี้ไปดู
พร้อมแทงกันใหม่อีกที
เพราะว่าตอนนี้ก็ฝุ่นตลบมากนะคะว่าปิดดีลเรียบร้อยแล้วหลังจากเมื่อวานพรรคลุงก็ออกมาบอกว่าจะยกคะแนนเสียงให้เนี่ยก็เลยคาดการณ์กันว่าในชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินที่จะมีการเสนอเข้าสภาสัปดาห์หน้าอาจจะได้สามร้อยสิบห้าเสียง
นี่ ของฟรีดีๆมีหรือ
น้องก็ไม่เชื่อว่าของฟรีมีในโลก
ฮะ คะแนนนี่เขาซื้อขายกันนะจ๊ะ
เออเออ
ฮะ
เออ
อุตส่าห์ไปซื้อเสียงมาตั้งสามสิบสี่สิบล้านเนี่ยคุณจะมาขายฟรีๆเป็นไปได้ไง
มันดูไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
มันไม่มีทางเป็นไปได้คนคนบ้านเรานักการเมืองบ้านเราไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่เป็นผู้เสียสละขนาดนั้นเขายังขายชาติได้เลยไม่เสียสละได้ไง
อุ้ยตาย ล่าสุดบอกว่าอาจจะต้องมีการใช้สูตรแบ่งเค้กเก้าสสต่อหนึ่งเก้าอี้โอ้นี่แบ่งแบ่งเก้าอี้แล้วนะแบ่งเก้าอี้แล้วนะ
แต่ว่าคนเดิมเขาจะได้ของเดิมเปล่า
อะไรนะ
คนเดิมจะได้ของเดิมไหม
แต่ที่น้องอ่านเนี่ยก็เก้าอี้ทับซ้อนกันหลายคนเหมือนกัน
ก็คือความต้องการใช่ไหม
เออความต้องการ
ที่ชัวร์ๆคือพลังงานเนี่ย
พลังงานแย่งกันใหญ่เลย
แยกกันใหญ่เลยใช่ไหม
เออเออ
บางบางคนนี่อุตส่าห์เปลี่ยนทรงผมใหม่สวมแว่นตาดำนะพุทโธยังดูแล้วใครก็ใครก็ดูออก
เออเออเออ จำได้เลยใช่ไหมเออเออฉะนั้นเดี๋ยว
ใช่ ทำเป็นตัวเป็นตัวทำตัวแฝงเร้น
เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเป็นยังไงด้วยวันนี้ Happy Birthday หรือยังฮะ
ใช่ใช่ ใคร
มีคุณลุงท่านหนึ่งอะฮะวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบแปดปีแห่อวยพรคึกคัก
ฮะ
Birthday เจ็ดสิบแปดปีบิ๊กป้อม
งี้ต้องมีเพลงที่ปี่พาทย์นางหงส์สิ
บ้านั่นเขาผิดงานนะเปล่านั่นอะ
ฮะ
อันนี้ผิดงานหรือเปล่าผิดงานหรือเปล่า
มึงเคยเปิดให้ฟังไงเราก็เลยจำมาได้ไง
น้องเคยได้ยินแต่เพลงบรรเลงดนตรีเปียโนอะไรอย่างงี้นะเออเออเออนะถ้าปี่พาทย์มาน้องกังวลว่าจะเป็นคนละทำนองนะ
ฮะ ทำนึงเนี่ยเหรอเนี่ย ฮะ เออ
เป็นอย่างนั้นเลยนะลุงป้อมวันนี้บรรดาน้องๆก็ไป Happy Birthday อวยพรกันคึกคักแต่ก็มีคนไปจับผิดว่าเออสามลุงไม่ยอมร่วมเฟรมกันในการถ่ายรูปโชว์ความปึก
คือเขาไม่ต้องการพยานไง
ฮะ
ไม่ต้องการพยาน
เพราะอะไรอ่ะ
พยานว่าไอ้สามปอ forever มันไม่มีจริง
หรือว่าคือแตกกันจนแบบยืนเรียงกันไม่ได้แล้ว
คือมันไหลกระทบกันไม่ได้แล้วไงเพราะเสื้อ
เออเออ ทำไม
เสื้อมันเสื้อเสื้อมันนี่จะเกิดพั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 ด
อืมอืม
มัน เขาเรียก inflammable คือติดไฟง่าย
อ๋ออ๋อเหรอ
อืม
สีกันไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ไหมติดไฟง่าย
คือเมื่อก่อนนะ forever นะแต่ตั้งแต่
ใช่ forever
หักล้างถางโพงกันเรื่องการเมืองนี่โอ้ยืนเรียงกันไม่ได้เลยนะ
อ่า forever is never
E L is never ทีนี้เขาบอกว่ามีน้องเนี่ยตัวคนตัวลุงตู่ไม่เท่าไหร่เอาเอาดอกไม้ไปให้ใช่ไหมแต่ตัวลุงป้อมลุงป้อมเนี่ยได้รับของขวัญจากบิ๊กป๊อกเนี่ย
เออ อ่าเป็นช้าง
ไม่ใช่
ไอ้เป็นม้าเป็นม้า
เป็นเป็นม้าหมุน
เป็นฝูงม้าฝูงม้า
คืออะไร
ม้าหมุนก็นี่ไงไอ้ไอ้นี่ไงที่เขา
ม้าหมุนเด็กเล่นน่ะ
เนี่ยเนี่ย ใช่ไงก็ใช่ไง
ไม่มันหมายหมายว่าอะไรอะหมายว่า
คือลุงลุงป้อมเขามีคอกม้าอยู่
อ๋อเหรอ
ชอบนิยมการแข่งม้า
อ๋อ น้องนึกว่าหมุนหมุนไปก็ผัดผัดกันนั่งนะพี่
อ่านั่นมันเก้าอี้ดนตร
<laughs> อ๋อนั่นเก้าอี้ดนตรีนะ
ี ใช่ใช่
เออเออนึกว่าม้าหมุนนี่ผัดกันนั่งผัดกันขึ้นผัดกันลงนะพี่
อ่า ใช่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 
พี่นั่งแล้วแบ่งน้องนั่งมั่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ก็
เพราะว่า เพราะว่าสามคนนี้ก็จะมีลุงป้อมที่มีโอกาสไปต่อ
เขาจะบอกขี่ม้าส่งเมืองก็ได้
ขี่ม้าส่งเมือง
อืมนะ
มันมันแบบคนพยายามจะถามอะตีความหมายว่าอะไร
หรือว่าหรือว่าหรือว่าคนหน้าไม่พอใจหน้ายาวเป็นม้า
อุ้ยได้
ฮะ
หน้ายาวเป็นม้าเลยนะ
มาพอหน้ายาวเป็นม้าแก้วหน้าม้าอย่างเงี้ยนะ
เออเออ ไม่เพราะมันมันดูแล้วมันต้องมีนัยยะแน่นอน
ลุงป้อมเป็นเป็นชอบกีฬาม้าแข่ง
อ๋อชอบม้าแข่ง
มีคอกม้าที่สิงคโปร์
อืมอืมอืม
ม้าตัวท็อปก็ชื่อ The General
The General นะ
เคยแข่งชนะหลายครั้ง
อ๋อแล้วตอนนี้ยังยังชนะอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่แน่ใจเขามากแก่แล้วมั้งตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เออขนาดม้ายังต้องมีนะวางมือนะคนก็ต้องต้องมีโอกาสวางมือบ้างนะ
อืม ใช่ คนก็ต้องวางมือบ้างตามสังขารที่ร่วงโรยไปใช่ไหม
แต่คนยังไม่วางนะคนกลางก็ยังไม่ยอมวาง
แต่ว่ามันก็ยังไม่มีเพราะว่าชีวิตที่ที่รอคอยมาเจ็ดสิบแปดปีน่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็คือช่วงนี้แหละ
อ๋ออ๋อ
อ่าภายในเดือนสองเดือนนี้
เออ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  เออเออ
ถ้าไม่ได้ก็ คงจะ forever ไม่ได้อีกเลย
forever คือแล้วอยากจะนั่งเก้าอี้ไหนล่ะเก้าอี้นายกก็ไม่ได้แน่นอน
เก้าอี้นายกไม่ได้นะก็ต้องขอที่มันมีความหมายหน่อยหนึ่ง
รองนายกงี้เหรอกลาโหม
สมวัฒนธรรมดีที่สุด
อุ้ยแต่ ทำไมอ่ะ
งานน้อยไงงานน้อยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุงานน้อย
งานน้อย นึกว่าเรามีเป็นคนมีวัฒนธรรมเลยต้องแบบ
คือจะไปไปดูดินน้ำลมไฟไม่ไหวแล้วเพราะว่า
แล้วพี่แล้วพี่เห็นกระทรวงวัฒนธรรมตอนที่โดนสามนิ้ว <laughs> บุกทะลุวังปะ
ก็นั่นแหละลุงต้องไป เป็นแกนนำทางด้านวัฒนธรรม
อ๋อเหรอ
สั่งสอนเด็ก
อุ้ยตาย
ที่ อปริจันไรทั้งหลายแหล่เนี่ยให้เขาอยู่ในกรอบในอยู่ในกรอบในนี่ใช่ไหม
เออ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  เออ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 
บอกว่าลุงต้องเป็นนักเทศอ่ะนะ
นักเทศเหรอเออเออ
เออให้ดูว่าชีวิตลุงผ่านมาเจ็ดสิบแปดฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นยังไงนะ
สมควรให้ให้เด็กที่อัปรีจันไรต้องรู้ว่า
เออเออ
สิ่งดีชีวิตคืออะไรด้วย
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดสมมติว่าไปจริงนะนี่ต้องเจอหน้ากันเลยเผชิญหน้ากันเลยนะ
ใช่ไหม ลุงป้อมวิ่งหนีทันหรือเปล่า
วิ่งหนีทันเปล่านะเออนะ
หนีหนีพลุพลุไฟทันไหม
แต่ว่าแต่ว่าในโผคอรมอที่ตอนนี้ก็ปลิวมาแล้วไม่รู้ใครเขียนไม่มีชื่อลุงป้อมเป็นชื่อน้องแทน
พัชรวาทเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มาไทยเหรอ ไม่น่าใช่
เป็นรองนายรองนายก
อย่างเดียวเหรอ
รองนายกเออ
แห้งๆอ่ะ ดูแลตำรวจ
ดูแลตำรวจไหมไม่รู้แต่ว่า
ดูตำรวจก็รวยแล้วโถรวยโถ
เดี๋ยวทำไมอย่างนั้นล่ะ
ดูแลตำรวจก็รวยแล้ว
เงินเดือนเท่ากันหมดนะรัฐมนตรีอะเงินเดือนเท่ากันหมด
ฮะ ดูแลตำรวจก็รวยแล้วโธ่
อุ้ยตาย ฮะ
ฮะ ดูแลตำรวจก็รวยแล้ว คุณพัชรวาทนี่มีทั้งเรือนไม้สักเป็นกลุ่มที่ปากน้ำโน่นฐานะดีอยู่แล้ว
นี่เขามีเขาเขามีอะไรนะคอกคอกม้าอยู่ที่
รถคว่ำยังไม่ตายเลยคราวที่แล้วเออใช่
ฮะเหรอจริงป่ะ อ๋อเออเออเอออ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันว่าด้วยเรื่องการเมืองก็มีทำนองนี้ว่ามีโผคอรมอหลุดออกมามีภาพบรรยากาศ
เออ
birthday ลุงป้อมนะคะมีการพูดถึงรัฐบาลพิเศษที่แต่ละคนตอนนี้ก็เริ่มพูดว่าดิวน่าจะปิดลงตัวเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอแวะไปดูที่ต่างประเทศก่อน
ได้
โอ้เป็นภาพที่น่าตลกตกใจมาก คือมัน มันเขาบอกว่าเป็นวันสิ้นโลกนะพี่
คือ คือตอนนี้นะไฟไหม้ที่สเปนโปรตุเกส แคนาดาสหรัฐอเมริกาใช่ไหมแล้วก็ในยุโรปนี่กรีซนี่ก็เกือบตายนะเกาะโรดส์นะ
ค่ะ ค่ะ เกาะโรส
อ่าเกาะโรดนี่เกาะโรดนี่เกาะอ่าเกาะเกาะโรดที่ถือเป็นเกาะที่มีความสำคัญมาก
อืม
ในประวัติศาสตร์ไง
อันนี้คือมันต่อๆกันมาเลยเหรอพี่
ใช่
และนี่ล่าสุดคือที่ฮาวาย
คือ ฮาวายนี่เกาะมาวีใช่ไหม
มาวี
มาวีเกาะตรงกลางๆส่วนกลางดูสิ
ดูภาพสิ
คุณจะหนีไปไหนอะกรีกกรีกก็โดนมันเกาะโรดก็โดนเหมือนกันอย่างนี้ล่ะ
แล้วเขาบอกว่ามันมาที่มันมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมือง คือเมืองทั้งเมืองหายไปเลยพูดง่าย
ก็ลมมันลมมันลมมันแรงลมทะเลมันมีพายุพอดีมาพอดี
อ๋อเออ
แล้วลมก็เลยตีไอ้นี่ให้ไฟมันกระพือสิ
กระพือกระพือกระพือให้ให้ไฟมันลุก
คือ
ลามอย่างรวดเร็วทีเดียว
คือปกติแล้วฮาวายนี่นะมันมีแต่ป่าเขียวไง
ป่าเขียว
ป่าเขียวชุ่มฉ่ำอุณหภูมิหนาวเย็นเย็นสบายตลอดทั้งปี
อืมเป็น แบบเป็นเกาะสวาทหาดสวรรค์งี้นะ
ใช
นักท่องเที่ยวไปเที่ยวนะ
่ ใช่ใช่
แล้วดูสภาพเนี่ยเขาบอกเป็นวันสิ้นโลก
โอ้โหนี่มันเหมือนแบบพระเจ้าลงโทษอเมริกาป่ะ
โอ้โห รุนแรงมาก
ฮะ
รุนแรงมาก มีผู้เสียชีวิตค่ะ
ดินแดน ดินแดนแห่งอะไรนะอภิมหาซาตาน
ค่ะ อืม
อันนี้คือฮาวายนี่เขาอยู่นอกแผ่นดินใหญ่นะ
อืม
และอยู่ประเทศเดียวเป็นรัฐเดียวที่อยู่ในเขตร้อนเขตเขตเขตไม่เขตหนาวอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่阿拉斯ก้าใช่ไหมนั่นก็แผ่นดินใหญ่อยู่ในเขตหนาวหมดเลยอันนี้อยู่ในเขตเขตเขตร้อนอ่ะคืออากาศไม่คือไม่มีหิมะตกเย็นสบายทั้งปี
อืมอืม ใช่ ค่ะ อืมอืมอืม
นะ คนที่นั่นก็สวมเสื้อฮาวายทำงานไง
อืม อืม
ไม่นิยมสวมเสื้อนอกเสื้อฮาวายก็มาจากนี่แหละ
ไม่นิยม อากาศคล้ายๆบ้านเราไหม ภูเก็ตอะไรเงี้ย
อากาศอุ้ยอากาศสบายดีกว่านี้อากาศเย็นสบายสิบห้าองศาสิบสององศาก็มี
ดีกว่าเยอะใช่ไหม อ๋ออ๋อ
เออ
นี่ภาพคือมองอะไรไม่เห็นนอกจาก
นี่มันมันนี่มันนรกนรกนรกแตกเพราะมาวีมันเกาะมันก็ไม่ได้ใหญ่แต่มันเหมาทั้งไหม้ทั้งเกาะไงมันหนีไม่ได้
ควันไฟ นรกแตก ค่ะ
คุณต้องหนีลงไปในน้ำ
แล้วเดี๋ยวจะให้น้องเปิดภาพช่วงที่หลังจากไฟบางส่วนดับ คือเหลือแต่คำว่าเหลือแต่ซากนี่มันมีจริงนะคะ
นี่นี่ยังดีสะเก็ดไฟมันไม่ปลิวไปลามไปเกาะอื่นนะ
เออเออ
แต่เกาะมันก็ห่างกันพอสมควรล่ะ
นี่พี่ดูภาพ พี่ดูภาพ
ดูสิ
ภาพตอนที่เป็นเมืองกับภาพตอนที่ถูกไหม้แล้ว
มันมันเหมือนกับไปในหนังในหนังสิ้นโลกนะที่ที่ไฟที่ไฟดับหมดแล้วเนี่ยนะหรือควันไฟ
วันสิ้นโลกใช่ ใช่ใช่
ระเบิดลงนะ
ค่ะ
ปีสองศูนย์หนึ่งสองที่หนังที่มาฉายใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืม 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 ล่าสุดผู้เสียชีวิตนี่ก็เกินครึ่งร้อยไปแล้ว
ห้าสิบห้าแล้ว
ห้าสิบห้า
สูญหายเป็นร้อยอ่ะ
และที่น่าตกใจคือเขาบอกว่า
ดูดิหมดเลย
อุ้ยตายไม่เหลือเลยนะ นี่คือบ้านนี่เป็นเถ้าถ่านหมดเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะ
บ้านตากอากาศที่ยังดีนะคือไม่เหลืออะไรเลยแล้วคุณจะมาก่อสร้างใหม่ได้ยังไงตัวนี้ต้นไม้ก็ไม่เหลือ
ต้นไม้ก็ไม่เหลือ
ต้องมาปลูกใหม่หมดเลยเพราะมันไม่มีไม่มีทางหลุดได้เลยนะ
คือเมืองทั้งเมืองไป ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าบางส่วนเนี่ยที่อพยพไม่ทัน ใช้วิธีหนีลงทะเล
ใช่ หนีทางทะเลเนี่ยเสี่ยงกับเดี๋ยวฉลามมาตอดเราไม่รู้นะ
อืม ซึ่งก็มีคนเสียชีวิตนะ ลงไปก็ตายเลย เขาบอกลงไปเป็นร้อยใช่ไหม
คือ คือคุณจะหนีไปไหนได้เพราะว่า รถคุณขับออกจากเกาะไม่ได้
อืม
มันนี่สะพานเชื่อมเกาะ
อ๋อ อ๋อ เหรอฮะ แล้วเขาไปยังไงอะพี่
ไม่มี ก็เรือ
อ๋อ เรือ อืม อืม นะ นี่ล่าสุดนะคะ บอกว่ามีการอพยพนักท่องเที่ยวประมาณ หมื่นสี่พันห้าร้อย คนออกจากเกาะเมาอีแล้วนะคะ หลังจากเกิดไฟป่าตั้งแต่คืนวันที่ แปด สิงหาคม
นี่หมดเลยไหมตัวนี้ตรงนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็นซากหมดเลยนี่ภาพเหมือน
ดูดิ
คือแบบมันเหมือนในหนังอะ
มันมันยิ่งกว่าในหนังนี่นะหนัง หนังหนังทำไม่ดีเท่านี้
อ๋อใน ใช่ใช่ใช่
นี่คือของแท้หนังต้องต่อไปต้องไปทำหนังเรื่องนี้ล่ะฮาวายไฟนรกฮาวายนะ
อ๋อนะฮาวายไฟนรกใช่ไหมเออชื่อดี
ตอนนี้ถ่ายฟิล์มไม่เลยเดี๋ยวไปใส่ของจริง
โอ้โห โหดมาก โหดมาก
ดูสิ
ผู้ว่าการรัฐฮาวายบอกไม่เคยเจอไฟป่าใหญ่ขนาดนี้มาก่อน มาจากปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะคะ ทำให้รัฐบาลฮาวายได้รับผลกระทบหนักนะ ขาดแคลน ขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภค อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ขาดเรื่องของทีมดับเพลิงด้วย นี่ นะ แล้วก็คนไทยในฮาวายก็มีนะ เห็นบอกว่าทางกระทรวงีต่างประเทศก็เร่งประสานช่วยคนไทยในฮาวาย
ม ฮาวายนี่เป็นพวกพวกโพลินีเชียนพวกลูกครึ่งญี่ปุ่น
อืม
จีนนะฝรั่งขาวก็มี
อืม
ผิวดำผิวสีก็มีมาบ้างนะ
ค่ะค่ะ อืม เขาบอกว่ามีคนไทยข้อมูลจากปี หกสาม นะคะ มีคนไทยอยู่ในฮาวายเนี่ย เอ่อ ประมาณ ห้าพัน คนเหรออืม
ส่วนใหญ่อยู่ในโฮโนลูลูมั้ง
อาจจะอยู่คนละเกาะใช่ไหมคะ
อยู่เกาะโออาฮูเกาะโฮโนลูลู
เออ แต่แต่เกาะเมาอีนี่ไม่ ไม่น่าไม่แน่ใจว่าเยอะไหม
มันอยู่ตรงกลางอ่าไม่ไม่ได้เยอะเพราะมออีเป็นแหล่งที่ตากอากาศ
อืมอืม
เอ่อ เป็นคนที่ต้องการจะ ใช้ชีวิตในยามอะไรยามสงบสงบสงบสุขอ่ะแต่ตอนนี้ไม่มีที่อยู่แล้วตอนนี้จะทำไงได้เนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่เหลืออะไรเลยแม้ต้นไม้
ใช่ใช่ เอ่อ เขาบอกว่าจริงๆ ที่นี่เป็นเมืองหลวงเก่าด้วย เขาบอกมีทั้งเรือนโบราณ แล้วก็ต้นไทรเก่าแก่ที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แต่ก็เหลือแต่เถ้าถ่าน
ใช่ ใช่ใช่
ดูดูภาพดิพี่โส
มันมันมันเหมือนกับไอ้นี่นะที่โดนเอ่อ
เหมือนระเบิดลงอ่ะ
เหมือนสึนามิ
อ๋อเหมือนสึนามิ
ที่ที่เราเห็นในใน ในไอ้ไอ้ ทางทางเกาะสุมาตราไง
ฮ่าฮ่า
ใช่ไหม
น้องดูแล้วเหมือน
เมืองอาเจเมืองอาเจอย่างเงี้ย
เหมือนอาเจ น้องน้องดูแล้วเหมือนระเบิดลง
อ่า ก็ใช่
เหมือนพวกแบบนะ อะตอมิกอ่ะอืม
ใช่ใช่เหมือนเหมือนตอนญี่ปุ่นมาโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์
ใช่
ฮะ
นะ น่ากลัวมากเลย
ดูสิ ไม่เหลือเลยนะ
นะคะ นี่ โอ้โห เป็นภาพที่ก็เรียกสร้างความช็อกให้กับ เอ่อ หลายคนที่ได้ติดตามข่าวนี้นะคะ
โจไบเดนบอกนี่คือเป็นมหาวินาศเป็น disaster เป็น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 
ภัยพิบัติที่รุนแรง
วินาศภัยวินาศภัยภัยพิบัติอย่างร้ายแรง
อืม อืม แล้วทั้งๆที่อยู่ติดทะเลนะ
ก็น้ำทะเลไม่สามารถขึ้นมาช่วยดับได้เนี่ย
เออ
อ่า
เออ
เพราะว่าลมมันแรงใช่ไหม
ลมแรง อืม
<coughs> คนก็ไม่คิดว่าจะมีไฟไฟไหม้ทั้งเกาะขนาดนี้
อืม ไฟไหม้ทั้งเกาะนะคะบอก
ก็เดือนที่แล้วเกาะโรสของกรีกเนี่ยที่ไหม้ใช่ไหมก็คนก็หนีตาย
อืม
ขนาดต้องไปนอนยังดีที่ไม่ไหม้ทั้งเกาะนะอุตส่าห์ไปหลบตามโรงแรมบางนอนตามศาลาเอาเอาเอาเตียงมาปูปูปูนอนกันไปยังดีที่มันไม่หนาวไง
อืม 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 อื
นี่ก็เหมือนกันนะ
มๆ
ดูต้นต้นต้นปาล์มต้นมะพร้าวมะพร้าวต้นปาล์มไปหมดเลยไม่มีเหลือเลย
ค่ะ ไปหมด อื ม ๆ
ต้องมาว่ากันใหม่
เขาบอกไม่รู้กี่ปีกว่าจะฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมได้
โอ้โห
นะคะ
ปลาในบึงในสระก็เรียบร้อยหมด
อืม
น้ำมันร้อน
นะคะ บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุของไฟป่า แต่เชื่อว่าการที่ไฟลุกลามรวดเร็วยากต่อการควบคุมอะเป็นผลมาจากอากาศที่มันแห้งและลมแรง อิทธิพลจากพายุเฮอริเคนดอร่าที่พัดผ่านทางใต้ของหมู่เกาะฮาวาย ก็ทำให้ไฟลุกลาม เมืองที่เห็นที่เห็นราบพนาศูนย์อยู่เนี่ย ชื่อลาไฮนา เป็นเมืองประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งในอาคารที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดเนี่ยก็เป็นโบสถ์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่พำนักของมิชชันนารีเก่าด้วย เขาก็บอกว่าตอนนี้ก็เสียหายหมดเลย เรือเรือนโบราณที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะเมาอีก็ถูกทำเป็นพิพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือเพียงกองเถ้าถ่าน โอ้ไม่น่าเชื่อ
ก็ก็ดูที่ว่า คนทั้งเกาะจะอยู่จะเป็นอพยพอยู่ที่ไหนอ่ะ จะไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ไม่มีที่อยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ นี่เขาก็ต้องใช้ความช่วยเหลือจากส่วนกลางใช่ไหมคะพี่ ใช้งบของรัฐบาลกลางเข้าไป
ก็คงไปอยู่เกาะอื่นก่อนนะ
ขนไปอยู่เกาะอื่นก่อน
เกาะอื่นเกาะที่มีโรงแรมเยอะๆก็เกาะโออาฮูนะโฮโนลูลูนั่นนะ
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นส่วนใหญ่อาคารพื้นราบใช่ไหมสองชั้นสองชั้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อาคารสูงไม่มีใช่ไหม
อืม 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 นะโอ้
ไม่มีตึกไอ้เหมือนกับหาดไวคิคิที่อยู่บนในเกาะโออาฮูที่โฮโนลูหาดไวคิคิมันตึกสูงตึกโรงแรมนะเป็นแถวยาวใช่ไหม
ค่ะ อืม
อันนั้นน่ะ
อืม อืม
ไฟลามไม่ไม่ข้ามเกาะไปหา
อืมอืม
เพราะมันอยู่ตรงสุดทางตอนเหนือ
นี่ ก็มันเป็นสัญญาณหนึ่งของสถานการณ์ที่มันจะรุนแรงขึ้นจากภาวะโลกร้อน
เราดูเราดูที่เกาหลีใต้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ไอ้ที่ขนุนใช่ไหม
ขนุนพะเอ่อพายุขนุน
ขนุนไปญี่ปุ่นไปเกาหลีใต้เนี่ย
อืม อืม อืม
ฮะ บ้านเรือนจมน้ำคนก็หนีลูกเสือไอ้ลูกเสือที่
ลูกเสือโลก ลูกเสือโลกอืม
ลูกเสือโลกนะก็หอบกันเป็นหมื่นกว่าคนเนี่ยต้องอพยพหนีใช่ไหม
ใช่ อืม
อันนั้นก็น้ำนั่นก็น้ำเยอะอันนั้นพายุเยอะเป็นน้ำอันนี้มาเป็นไฟนี่พายุไฟ
เป็นไฟ คือโลกมันวิกฤตจริงเนาะ
บ้านเราดีไหม
ฮะ
บ้านเราดีไหม
อ๋อ เราของเราคนวิกฤต <chuckles> ของเราคนวิกฤตนะ
บ้านเรานี่ดีทุกอย่างเสียแต่คนไทยอยู่อะ
เออ <chuckles> ๆ ของเราพายุ พายุรุนแรงยังไม่เห็นนะเออ
ฮะ เออไม่มีนะบ้านเรานี่
ไฟป่าเราไม่ค่อยมี
สบายมากเลยนะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปอาศัยแผ่นดินคนอื่นเขาอยู่เนี่ยนะ
อืมๆๆสำเดียก
สำเนียกไว้บ้างว่า เมืองไทยนี่นะ พายุเข้ามาก็ไม่ถึง
อืมๆ
เวียดนามมันลาวรับไปหมด
ค่ะ
ไม่ทางกับพม่ารับไปหมดเลย
อืม นะ
เห็นไหม
ใช่ ของเขานี่ โอ้ ดูสิมัน
ของเรานี่ไม่มีของเรานี่ปลอดภัยภูเขาไฟก็ไม่มีหิมะก็ไม่มีแผ่นดินไหวก็ไม่เยอะ
เออ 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 ไม่ แทบจะไม่มีนะแผ่นดินไหวอืมเออ
แทบจะไม่มีนิดหน่อยพอมีให้มีเขาบ้างพอ
เออ
ให้รู้ว่าเรายังมีอยู่บนโลกเดียวกับเขาอยู่
ค่ะๆ
ไม่งั้นก็ไม่มีก็เกินไป
เออๆเขาอาจจะบอกว่ามีนักการเมืองแล้วพอแล้ว
น้อยหน้าน้อยวาสนา แค่มีนักการเมืองก็ซวยมหาซวยแล้วกัน
เออ <laughs> เออ นะ มากกว่าทุก มากกว่าทุกทวีปอะไรอย่างงี้นะ
ถ้าไม่งั้นนะถ้าเรามีนักการเมืองนะเราเป็นชาติมหาอำนาจอันดับหนึ่งเลยนะ
เออ ๆ ๆ
มีทุกอย่างอะ
อา
ทองคำนะดีบกนะข้าวผลไม้ทุกอย่างนะเออเมื่อไรส่งออกพวกนักการเมืองไปบ้างอะ
ผลไม้ อาหารข้าว นะ <laughs> เอาอย่างงั้นเลยนะ
ส่งออกไป
เออๆ
ฮะนี่มาจับกลุ่มกันอะไรเจรจาตะอ้วยกันตั้งรัฐบาลเนี่ย
ๆๆ ๆ ตั้งรัฐบาล เออตาอ้วยตาอ้วยนะ
จะกินเมืองกันอีกนะรอบใหม่ละ
เออเออ ๆ แบ่งรอบใหม่
หืม
แบ่งรอบใหม่
เออ
นะคะเอาล่ะ
ไม่ไหวเลยเนี่ยดูสิ
เราฝากไว้เรื่องของฮาวายนะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไปดูสมการรัฐบาลพิเศษที่เขาบอกว่าหมดแล้วปิดดีลได้ที่ สามร้อยสิบห้า เสียง หลังจากได้เสียงพรรคลุงมาอีก สองลุง ทีนี้ก็แบ่งเค้กกันเรียบร้อย
แบ่งเค้กละ
อ่า เก้าต่อหนึ่ง เก้าต่อหนึ่ง เก้า สส เท่ากับหนึ่งเก้าอี้ เออ นี่เร็วไหม
อ่ะแล้วพวกพวกมีปีหนึ่งเดียวทำไงอ่ะ
ฮะ
มีพรรคมีคนเดียวอ่ะ
เออ นั่นสิทำไงดี เอาแต่ถ้าปากแจ๋วก็ต้องมี
ทำไง
ต้องมี ต้องมีตำแหน่งนะ
ก็มีตำแหน่งอยู
เพราะว่าสำคัญมากเราต้องการคนปากแจ๋ว
่ เออ ถ้าถ้าถ้าปราบพวกอภิจารย์ต้องเอาคนใจถึงไป
<laughs> ต้องเน้น เออ เออ คุณสมบัติพิเศษอะไรอย่างงี้นะ
ต้องใจถึง
ต้องใจถึงอ่ะ
พึ่งได้รู้กฎหมาย
เออ ใช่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 เอาเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
อืม
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ